สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีพับเหรียญโปรยทาน เป็นแบบนี้นะจ๊ะ นี่ เล็กๆน่ารักดี แต่ไม่รู้เพื่อนจะชอบด้วยหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า เริ่มจากอุปกรณ์ก่อน ก่อนมีเหรียญ1 บาท แล้วก็กระดิ่งด้วย ริบบิ้น พิมพ์ลายธรรมดาแบบนี้นะ เป็นลายดอกไม้นั่นเอง เพื่อนๆสนใจก็แคปไปถามแม่ค้าเอาเองเนาะ เพจเราไม่ได้ขายริบบิ้นหรืออุปกรณ์นะ นี่ เป็นริบบิ้นพิมพ์ลายธรรมดา หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆก็แคปไปถามแม่ค้าเอาเองเนาะ เพจเราไม่ได้ขายริบบิ้นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มจากตัดริบบิ้นก่อน ริบบิ้นจะมีทั้งหมด2ขนาด จะเริ่มจากเส้นยาวก่อน เส้นยาวใช้ริบบิ้นเบอร์2 ความยาว 12 นิ้ว ใช้ทั้งหมด2เส้น เส้นสั้น ใช้ริบบิ้นเบอร์2 ความยาว 8 นิ้ว ใช้ทั้งหมด 8 เส้น ก็เริ่มจากเส้นยาวก่อน เส้นยาวก่อนนะ ตามด้วยเส้นสั้น คล้องเข้าไป ตามด้วยเส้นยาว ตามด้วยเส้นสั้น สอดเข้าด้านบน ดึงออกมานิดหน่อย กางออก เอา2เส้นลอดผ่าน ดึงให้ชิด นี่นะ เราจะสานแนวนอน เหมือนเดิม เส้นยาวด้านล่างเปิดขึ้น เส้นยาวด้านบนดึงออกมานิดหน่อย ใช้เส้นสั้นคล้องเข้าไป ปล่อยเส้นยาว ด้านบน สอดเข้า ดึงออกมากางออก เอา2เส้นลอดผ่าน ดึงให้ชิด ทำเหมือนเดิมไปเรื่อยๆอันนี้เป็นสีชมพูนะ คลิปก่อนเป็นสี อันนั้นเป็นสีแดง มันจะมีสีแดง สีเขียว สีชมพู แล้วก็สีส้มอีกสีหนึ่ง สีส้มไม่ค่อยสวยเราลองแล้ว เพราะว่าสีมันจืดไปหน่อย สีดูค่อนข้างชารานิดนึง แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ เราก็เลยไม่ค่อยใช้สีส้มเท่าไหร่ ทีนี้เราก็ดึงขวาซ้ายพร้อมกัน นี่นะ ดึงให้เขาชิดกันนั่นเอง ขวาซ้ายดึงพร้อมกันบนล่างดึงให้ชิดเหมือนกัน แบบนี้ พอได้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็หมุนหนึ่งครั้ง จับด้านบนกับด้านล่างโค้งเข้าหากัน แบบนี้ นะ เส้นนี้มันอาจจะงอหน่อย แล้วก็ใช้ริบบิ้นเส้นล่างสอดลง สอดเก็บให้หมดนั่นแหละ สอดสองรอบเนาะ ไม่สอดรอบเดียวนะ สอดรอบเดียวเดี๋ยว มันอาจจะหลุดก็ได้ เก็บไปเลย เก็บให้หมด ด้านล่างด้วย นี่เราก็ดึง ให้เขาชิดกันนั่นเอง เพราะว่าบางทีมันอาจจะหลวมเนาะ เราต้องดึงให้สวยๆด้วย ทีนี้เราจะทำด้านบนกัน ด้านบนจะมีทั้งหมด4เส้นแบบนี้ แบบนี้นะ จับ1เส้นด้านขวา พาดข้ามไปทางด้านซ้าย1เส้น แบบนี้ จับ1ข้าม1นั่นเอง เส้นด้านล่างพาดขึ้นด้านบน เส้นด้านล่างพาดขึ้นด้านบน เส้นสุดท้าย สอดขึ้น นี่นะ จะได้เป็นฐาน4นั่นเอง แล้วก็ดึง แบบนี้ แบบนี้นะ แล้วเราก็ริบบิ้นจะมีอยู่2เส้น ถอยเส้นด้านบนออก โอ้ย ถอยเส้นด้านบนกลับ เพื่อที่เราจะได้ใส่เหรียญนั่นเอง แต่ถ้าเพื่อนไม่อยากใส่ตรงขั้นตอนนี้ก็สามารถใส่อีกขั้นตอนหนึ่งตอนที่พร้อมกระดิ่งก็ได้เหมือนกัน แต่เราจะทำขั้นตอนนี้เพราะว่า อยากให้งานมันตั้งได้เนาะ จะได้แบบนี้นะ จะเป็นแบบนี้ ก็วางเหรียญลงไปโลด1 บาท 2 บาท 5 บาทได้หมดเลย พับเส้นบนลงมาด้านล่าง ขวาไปซ้าย ล่างขึ้นบน ซ้ายสอด ไปที่ทางด้านขวามือ แบบนี้นะ ก็ดึงให้ชิดขวาซ้ายดึงพร้อมกัน เสร็จแล้วพลิกกลับมา ใส่กระดิ่งเข้าไป กระดิ่งจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะ แล้วแต่เพื่อนชอบ เรานี่เราชอบส่วนตัวของเรา ทีนี้เราจะมาเก็บด้านบนกัน ด้านบนก็ทำเหมือนเดิมเลย ด้านบนจะมี4เส้น แบบนี้นะ หนึ่งเส้นด้านขวา จับหนึ่งเส้นด้านขวาพาดข้ามไปทางด้านซ้าย จับไว้ก่อน เส้นด้านล่างพาดขึ้นด้านบน ด้านล่างพาดขึ้นด้านบน แล้วเราก็สอดกลับ แบบนี้ แล้วก็ดึงขวาซ้ายดึงพร้อมกัน ซ้ายดึงพร้อมกัน นี่เราจะสอดเก็บ เราจะสอดทีละฝั่งนะทีละฝั่งทีละข้างเดี๋ยวดึงก่อน ก็จะเริ่มจากด้านบนก่อน ถ้าเพื่อนยังทำไม่เป็นทำทีละฝั่งเนาะทีละข้าง ค่อยๆทำไป อย่าลัดขั้นตอน นี้ เก็บด้านบนก่อน นี่ทีนี้เราก็พลิกกลับมาเก็บอีกฝั่งหนึ่ง ไม่เอ่ย เสร็จแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ดึงขวาซ้ายดึงพร้อมกัน ดึงไปเรื่อยๆดึงให้เขาแน่นนั่นเอง ด้านข้างด้วย ไม่เอ่ย แน่นแล้วแหละ ก็ตัดปลายที่เหลือทิ้งไป ริบบิ้นเราบอกเกินอยู่แล้วนะเพื่อไม่ต้องปรับขึ้น เพราะว่าเราบอกเกินทุกคลิป เพราะบางคนเขายังทำไม่เป็นเนาะ เราจะบอกพอดีไม่ได้ เพราะบางคนก็ดึงอาจจะดึงหลวมดึงแน่นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมือไม่เท่ากันเนาะ ก็เสร็จแล้วเรียบร้อยจะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาตกแต่งกัน ตกแต่งก็ไม่ยากอันนี้วิธีทำเดียวกันกับถุงหอมเมื่อวานนี้เลยเนาะ เดี๋ยวนะ เราจะ อันนี้เป็นผ้าลูกไม้นะหน้าตาจะเป็นแบบนี้ ขนาดประมาณ3 มิล3 มิลเอ้ยไม่ใช่3 มิลพูดผิดขออภัย3 เซนนิดๆมันไม่ได้เท่ากันทุกอันนะเพราะว่ามันเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ คือเราวัดมาแล้วแหละ3 เซน หน่อยๆ แล้วก็เปิดข้างๆออกมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เอาข้างหนึ่งออกมาอย่างนี้ แล้วก็ใส่กาวเข้าไป1หยด เราจะเอาด้านที่มีเหรียญลงด้านล่างนะ เวลาเราตั้งเราจะได้ มันจะได้ตรงๆ ก็จับ ไว้อึดใจนึงให้มันแห้งก่อนเนาะ คิดว่ามันแห้งแล้วก็ปล่อย ถ้ามันยังไม่แห้งอย่าเพิ่งปล่อยนะ เดี๋ยวมันดีดออก เดี๋ยวงานเราจะเบี้ยวเนาะ จะไม่สวย อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกัน อุ้ย ใส่เข้าไปเลย เดี๋ยว จับไปก่อน ไม่เสร็จแล้วเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะตกแต่งด้านข้างนิดนึง แต่ถ้าไม่ตกแต่งก็ได้นะ ไม่ตกแต่งก็จะเป็นแบบนี้ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อันนี้เราจะใช้ลูกปัด สีชมพู3 มิล อันนี้3 มิล ลูกปัดมันไม่ค่อยติด มันไม่ได้ติดกันทุกลูกนะ บางลูกมันก็ไม่ติด บางลูกมันก็ติด อันที่มันติดกันก็ทำง่ายหน่อย ถ้ามันไม่ทำ ถ้ามันทำยากก็เนี่ยใช้เข็ม สอดเข้าไปแบบนี้ แบบนี้นะ ตอนติดลูกปัดนะเราแนะนำให้ใช้กาวบิด 7,000 นะ มันจะได้ติดง่ายๆ หยดไป2หยด เอ้ยหยด1หยด 2หยดนั่นแหละ ฝั่งละอัน ฝั่งละหยด มีนะ เห็นชัดไหมเอ่ย ลูกมันเล็ก เนี่ยแล้วก็วางลงไปแบบนี้ ทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลย นี่นะ ติดตรงๆหน่อยนะ นี่เราทำให้ดูบางทีอาจจะเบี้ยวจะเอียงก็ได้นะ แล้วก็เสร็จแล้วเรียบร้อยง่ายๆเลย แต่รอให้เขาแห้งก่อนเนาะ นี่ที่เราทำ เพื่อนๆก็ลองทำกันดูเนาะ เผื่อชอบ เราก็เอามาแบ่งปันกัน ไปละ